ไปบริจาคเกล็ดเลือดกันนะคะวันนี้ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนค่ะ เยอะขนาดนี้เพื่อเลือดที่มีคุณภาพนะคะอาหารตามลำดับกันนะคะดื่มน้ำสมุนไพรเสร็จแล้วก็มังคุด ตอนนี้ทุเรียน เงาะลงกองส้มโอ้ my god เข้ากับน้ำพริกขอบคุณอาหารจากร้านเจ๊แมมเจบุษบานะคะมีแต่บำรุงเลือดทั้งนั้นเลยสดชื่นแจ่มใสมีพลัง อย่าลืมนะคะบริจาคโลหิตช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์กันนะคะ งานนี้ขออนุญาตเพิ่มซี กับซิงค์ไปหน่อยนะคะ แต่ไม่ได้ทำขอบคุณนะคะเพิ่มเติมแคลเซียมนิดนึงนะ แต่ว่าวันนี้เพิ่ม ทุเรียนนะ ผู้รับบริจาคเกล็ดเลือดขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ร้อนนิดนึงนะจ๊ะ ทานเงาะแล้วก็ลองกองไปแล้วจะบอกว่าอันเนี้ย บำรุงเลือดดีมากเหล็กเยอะมากมะเขือพวงต้มนะคะ จากบางวัน ของนี้ก็น้องเขาบอกบำรุงดีมากเอามานึ่งนะคะทั้งเปลือกทานกับน้ำพริกวันนี้ขอผิดกฎเคี้ยวเร็วหน่อยนะเกินเวลาแล้วนะคะไปกันเลยค่ะมาจัดสรรนะคะวันนี้ก็บริจาคไม่ทันไม่เป็นไรเราเอาของไปทำบุญที่วัดสุทธิธรรมาราม แล้วก็เดี๋ยวไปเยี่ยม ป้าของว่าเฮียปั๊บกันนะคะที่โรงพยาบาลสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ค่ะ